หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาทำนมจีนน้ำยาปลาปองกินกันดีว่านะนี่แม่จ๋าชายปลาปองปลาซ้ำแม่ครัวนะคะชายซ่องปองซึ่งกาเดี๋ยวใส่ลูกชิ้นไปกันในนี่ลูกชิ้นปลานะคะเครื่องแกงกระเตรียมมาแล้วทุกคนเนื้อใช้เครื่องปั้นมาเรียบร้อยแล้วว่าเดี๋ยวมาเช่กับเนื้อปลาปองอะนะก็เครื่องแกงแม่จ๋าทำเครื่องแกงเทบ้านเราดึงก็ใส่กระชายไปกันให้มันหอมๆนะคะ มีซี่บองทุกคนนะ โอเค ได้แล้วนะคะเนื้อปลาปองนะคะนี่ เอามาเช่ในเครื่องแกงนะคะเนื้อปลาแน่นๆนะคะใส่ไปเลยใช้วิธีการเช่นะคะเพราะว่าคือเร็วๆสักคิดเลยเพราะว่าเราใส่เครื่องปั้นมานะคะเครื่องแกงนั้น ประมาณนี้นะอืม นี่ ใส่แบบนี้เลยนะ คลุกไปแบบนี้นะคะคลุกเคล้าข้าวกันดีแล้วนะคะทุกคนค่ะตั้งน้ำที่แม่จ๋าใส่เป็นโม่ใบกรูมแล้วก็ข่านะคะใบต้มนะนี่น้ำเริ่มปรุงแล้วนะคะเดี๋ยวแม่จ๋าจะใส่น้ำปลาร้าไปกันนะคะใช้น้ำปลาร้าของแซ่บไหมนะคะ ใส่น้ำปลาไปสักนิดหนึ่งกันนะคะไม่ต้องให้มาก ใส่เครื่องแกงไปเลยนะคะปลาปองที่ว่า เชมาในครกนะคะทุกคนค่ะ หม้อเติบแล้วน่ากินมากน้ำแกงเข้มข้นดีมากเลยทุกคนนะโอเคทุกคนเนอะแม่จ๋าต้องเปลี่ยนหม้อนะเพราะว่าตอนเดียวเวลาใส่ลูกชิ้นไปอันร้อนแน่นอนนะคะต้องเปลี่ยนหม้อเปลี่ยนหม้อเปลี่ยนหม้อ โอ้ทำกินว่าตาล้อเดี๋ยวเทใส่หม้อนี้นะคะ เกี่ยวว่านะ <laughs> ทำกินว่าต้องเปลี่ยนหม้อ พอทำตั้งตาล้ออย่างงูไหม อย่าห้อมมากเลยทุกคนเออชิมนะฮะ อืม ร้อยแบบไม่ต้องเถิมอะไรแล้วทุกคนเออร้อยมากอ่ะใส่ลูกชิ้นไปเลยนะคะลูกชิ้นปลา ถึงกาใส่ผักชีลาวนะคะ ผักชีลาวตอนห้อมไปกันนะน่ากินมาก น้ำจีนน้ำยาป่าป้องนะเครื่องแกงแบบนี้เข้มข้นหมาทุกคนมาตะ การเลยนะคะนมจีนแม่จ๋าก็ต้มมาแล้วนะน่ากินหมา โอ้จานเติบคิดว่าน่ากินมากนมจีนน้ำยา ป่าป้องลูกชิ้นเด้งๆคิดว่าโอ้ยน่ากินมากอ่ะกินแบบบ้านเรานะพักแบบเต็มถาดอ่ะมาได้ทุกคน อืม หรอยทุกคน หอมกระชาย ผักชีลาวด้วยหอม กินหรอยเหล่าถึงเครื่องนี่เหล่านี้ อืม แตง ลูกชิ้น อืม ลูกชิ้นปลา หรอยแรง